สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้แม่น้องอดามาตามโค้งสุดท้ายของน้องคอปเตอร์พี่น้องน้องคอปเตอร์ตีทะเบียนรถอีกแล้วพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าน้องเพิ่นตีตัวใด
โอ้ยเลขน้องคอปเตอร์
ได้เล่า มาจ้ะ
<laughs>
ให้ยังก็หกเจ็ดเก้าสี่
แม่น
ว่าจะเก็บไว้จะซื้อรัฐบาลไทยทำไมไปออกลาวมูนว่าซั่นว่ามีแต่คนเสียดาย
เจ็ดหก อัน
บัดนี้บ่นำซ้ำมื้อคืนคือบ่ได้เลขเลขน้องแท็กเตอร์ให้สองหกสองเจ็ดสองแปดไปออกลาวอีก
อ่า
เออมีแต่ไปลาวของผู้ใดก็มีแต่ไปแต่ลาวลาวกับไทยคือเก่าหั่นล่ะเดี๋ยวก็กลับมาดอก
คือเป็นจั่งซั้น ก็บ่แน่ ก็บ่แน่มื้อนี้ว่าจะมาตามโค้งสุดท้ายอั่นเพิ่นไปตีรถคันใดมา
บ่
เอ้า
บ่กิ้มรถคันใดบ่แล้วก็บ่นั่นเลย
เอาไปเอาไปเสี่ยงบ่จ้ะ
ซื้อลอตเตอรี่มานั่นแหล้วซื้อมาผู้ใดซื้อมาก็ว่าฝันดีเบิดทุกคน
อ๋อ เออ
อืม
ได้เฮ็ดฮอดขนมเส้นมาให้กันกินอยู่เด้อนี่กิน
อืม
มากินกัน
ได้หน่อไม้ว่าซั่นหลาย
ขนมเส้นแต่เข่งใหญ่ๆ
อืมบ่แม่นสิถูกเลขสิ
บัดนี้อั่น
สิได้เลี้ยงคนบ่
บัดนี้ก็บอกกันให้หลานสาวนี่ซื้อลูกอ้ายซื้อเบิ่งเด้อเขาซื้อเบิดแล้วว่าซั่นพากันออกไปนี่เอาแล้วเว้ยเขาอัดกันเบิดซุคนแล้วมีแต่มันสิเต็มก่อนล่ะ
อื
อืม
เอ้ยลงให้นำแม่กูบ่เคยซื้อเลขหลายกูคือซื้อว่าซั่นซื้อไปแล้วเพิ่นไปฝันถามว่าเป็นไดมึงซื้อแล้วมึงฝันดีคือหมู่บ่อันข้อยก็ว่ามันดีอยู่ดิ
ม จ้ะ
เจ้าก็นั่งอยู่นี่ล่ะบักอันเตอก็นั่งอยู่ตักเจ้าอันเจ้าถือลอตเตอรี่อยู่ข้อยว่าสิไปหยิบเงินซาวอยู่ข้างเจ้าแม่ข้อยว่าอย่าอย่าไปหยิบเอาของเพิ่นอันเพิ่นได้แล้วผู้แม่เพิ่นนั่นมานั่งลูบข้างลูบเอวเฮาอยู่
อืม
ในฝัน
อืม
โอ้ยเลขลอตเตอรี่กูมันสิเข้าอีหลีบ่ก็เลยว่า
โอเคเออผมซื้อเลิกแล้ว
อาอาซื้อลอตเตอรี่มาจักใบ
สี่ใบ
อืม
ตัวเดียวกันเบิดบ่
แม่นตัวไปกลับนำ
ส่วนมาก
อ๋อไปกลับ
จะเป็นอันใดเก้าสี่คือสี่เก้า
เก้าสี่ลูกสาวนั่นจังได้อันตัวนั่นมันแท้เลยอิหยังอันที่ว่าตีใส่นั่นเจ็ดเอาเจ็ดเก้าสี่
เจ็ดเก้าสี่
มันมันเจ็ดหกเก้าสี่เห็นบ่เลขสี่ตัวเจ็ดหกเก้าสี่
อืมแม่นแม่น
แต่ว่าอั่นเขา
ทะเบียนรถที่น้องเขาตีเป็นเจ็ด
เออ
เจ็ดหกเก้าสี่
เจ็ดหกเก้าสี่
อืม
เป็นโค้งสุดท้ายแล้วบ่ตีคันใดเลยบ่
บ่
แล้วแล้วบ่อั่นบ่เขียนหยังเลยบ่
แล้วก็บ่เขียนหยัง
อืมมันออกลาวแล้วแต่ว่าก็พอได้
บัดนี้อั่นยามคืนมันเป็นคืองวดก่อนนี่แหมถ้าถ้าถ้าเป็นคืองวดก่อนนั่นถ้าคือมาคืองวดก่อนนี่คิดว่ามันสิเข้าอยู่
แล้วอาเขียนเลขตัวใดก็ให้น้องเขาจิ้ม
จิ้มเลขเด้อ
ก็เจ็ดหกเก้าสี่
จิ้มเลขให้แม่แป้งให้เด้อ
ให้ให้เพิ่นซี้แม่นบ่ว่า
เจ็ดเก้าแม่นให้สี่
ว่าเลขสิออกตัวใดเพิ่นซี้ตัวใดก่อน
เพิ่นสี่เก้าสี่
มันเปรี้ยว
อืมสี่เก้าสี่ อันงวดก่อนนี่ได้ยินว่าเขียนอัน มันเป็น แปดสามเก้าสอง
อันแปดสามสามหกเก้าสอง
แล้วอาเขียนจั่งใดก็เพิ่นซี้
ก็เขียนก็เขียนเลขสามคู่สี่คู่ตัดไปตัดมา
แล้วเพิ่นก็ซี้ตัวใดก็งวด
เพิ่นก็จิ้มแตะเก่าเอิ้นจิ้มแตะแปดสามสองมื้อนี่สิจิ้มแปดสามอย่างเดียว
สี่แปดสาม อืม
อืมมันเลยออกสามแปดเนาะ
ไปซื้อไปซื้อลอตเตอรี่ขึ้นมา
อื
ถามว่าตัวใดสิออกแท้
ม
มันสิเข้าบ่
จ้า
นี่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 ก็จิ้มแตะแปดสามนี่นี่รอบนี้ก็จิ้มแตะเก้าสี่คือเก่า
อืม
อืมจิ้มตัวนี้เลย
แม่น
ถามหลายรอบก็จิ้มแต่ตัวเก่า
จิ้มแต่ตัวเก่า
แต่ว่า
ตาเขาบ่แนมแต่ว่ามือเขาจิ้ม
แปลกเนาะ
นี่สิ
เจ้าเขียนซองผูลงเด้อเดี๋ยวให้เดี๋ยวจะให้เราจิ้มนะ
มื้อนั้นก็จิ้มเราบ่ได้ตั้งกล้องมื้อนั้นน่ะ
อืมนั่นแหละเดี๋ยวเอิดเรามาเอิดเรามาจิ้มเนี่ย
<laughs>
เพิ่นสิไปหารถ โอ้ผู้ใดก็
เด้อ
เตอร์เตอร์เตอร์มาดิครับเตอร์
นี่คนที่ออกตัวได้ไป สุดท้ายแล้วนี่ใกล้ที่ออกแล้ว
อันก็เขียนให้เขาอันเจ็ดเก้านำ
ที่ออกแล้วที่ออกแล้ว ที่ออกแล้วที่ออกตัวได้บาท
มามามาจิ้มให้เบิ่งแหน่
มาจิ้มกันนะล่ะมาจิ้มกันนะออกบ่
กินได้ที่ออกตัวได้ ตัวไหน
โอ้ย นั่นจิ้ม
ตัวได้แท้ตัวได้แท้
จิ้มเก้าสี่ได้บ่หันพี่น้อง
เอาไหมเอาไหมเฮ้ย
กงกล้องล่ม
อะจิ้มมันกันนะ
ตัวได้อีก
ให้
ล่ะมันสิ
ตัว
จิ้มให้แม่แป้ง
ออกบ่
ที่ออก
มึงดูลูก
ให้เอฟซีเพิ่นแหน่
ตัวได้ที่ออก ผมจะไปเฮ็ดแบบนี้เฮ็ด
เอ้าเพิ่นคือว่าเก๊กเก้าเก๊ก
ปากเว่าซื่อๆเว่าตั้งที่ละ
ใช้ใช้ชี้ชี้ดูชี้ใหม่ดูชี้ให้แม่แป้งมึงดู ไอ้บักหลาชี้ดูลูก
สิ <laughs> ไม่กลมสอง
อ่ะชี้ในใช้อันใดอันใดเลขอ่ะ
นี่นี่แม่ลูกบ่บ่บ่อันนี้
เอาตัวใดออก
เอามาจิ้ม
แน่มึงดูตัวใดสิออก
อันน่ะ
อืมสี่หก สี่หกใช่มันฉี่เก่ามันจะมาฉี่หกอยู่
ตาเพิ่นบ่แนมเจอมันก็จิ้มอยู่แล้วเก้าสี่
ตาวันนี้
ได้แน่แต่จี้ถือเด้อพี่น้อง
แปลกอะ
เบิ่งเถอะ โอ้ยบ่เขียนดิลูก
อืม
บ่เขียนพอแล้วพอแล้วอือ
เพิ่นสิเอาไปลง ไปเขียนของเพิ่นบ่ได้
มาพี่น้อง
ให้ชี้เบิ่ง
<laughs> ดัง
ตั้งแต่
ดัง
ว่า
ต้องวดเพิ่นตีทะเบียนรถเจ็ดหกเก้าสี่นนทิยาลงไปแล้วมันไปออกประเทศลาวทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับมื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายเพิ่นก็จิ้มจิ้มเก้าสี่เด้อค่ะ
ดังตอดปอดกันนะนะพี่น้องเอ้ย
นะคะเพิ่นบ่ไปตีทะเบียนคันใดตีครั้งเดียวม้วนเดียวจบตอนนี้เฮาให้ซี้เฉยๆว่าจะออกตัวใดเพิ่นก็จี้แต่เก้าสี่นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
บ่เขียนบ่เขียนบ่แม่นนั่นเขียนนี่แม่ลูก
มาเขียนสมมติว่าไม่เขียน
มันยายสิเอากระดาษให้เขียน
นี่กระดาษนะเขียนมันก็ได้ เอาเขียนเขียน
สิ สิเขียน
สิเขียน
ตัวไหน
ให้โตใหญ่ๆบ่
สิแม่นบ่เขียนเบิ่ง
เอาเขียนเขียน
เอาแม่นๆ
อ่ะเขียนเขียน
เขียน
เด้อบาด
กันนะ อ่ะสิเขียนตัวใด
เอาแม่นๆบ่ออกไอ้งวดแล้ว
อืมอืมอืม
เอาเขียนเขียนเขียน
จับ
อ้าวเขียนดีๆอาจารย์
เบิ่ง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 
โอ้ยเจ็ดเท่าเลยจ้ะ เจ็ดบ่
เจ็ดแปด
เจ้าเจ้าว่าเจ็ดแปดเตะ
เจ็ดแปด
บ่อะอะอะว่าเจ็ดแปดบ่ค่ะ
เขานี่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 เขาเขียนมาแปดก่อนแล้วเขาก็ขีดขึ้นมาสิเป็นเจ็ด
อ่า แม่มาแรงเด้อพี่น้องวันพุธอืม
เอาพี่น้อง
เล่าที่มือนี่
มื้อนี้เล่าเด้อเบิ่งเป็นเจ็ดแปดบ่แต่ว่านนทิยาว่ามันคือเจ็ดสี่
ผู้ผู้อาก็ว่าไว้
เอา
นั่นนั่นนั่น
ว่ามาเจ็ดสี่เลย
เบิ่งเอาวันนี้เอา
เขียนให้เลยเขียนให้เลย
ก็ก็ก็ไม่คำเนี้ยเขาคือระว่ากับแปดแถวแถวห้องบอกกินไล่ก็คิดว่าเป็นหนึ่งก็ได้แปดก็ได้เออ
เออ เออ
ผู้เพิ่นอยู่นำประจำนี่เพิ่นว่าเจ็ดแปด
เออ อืมอืมเจ็ดแปดเอ้าพี่น้องเบิ่งเด้อนี่
อาเพ่นว่าเจ็ดแปดแล้วนนทิยาสิเขียนใส่เหลี่ยมหันให้
เบิ่งยามเขาเขียนขึ้นเขาสิเขียนตัวใดก่อน
เพิ่นสี่เพิ่นสี่เก้าสี่แต่เพิ่นเขียนเพิ่นเขียนเจ็ดแปด
อืม
เจ็ดเพิ่นว่าเจ็ดแปด
เอาพี่น้องเอา
ลาวเด้อมือนี่
อ๋อแปดอีหลีเนี่ย
แปดอันนี้เพิ่นว่านั่นแหละแปดนอน
แปดนอนแปดนอน
พ่อแล้วบ่เขียนลูกพูดไปกินหยัง
บ่บ่บ่ลองบ่ล่ะแปดมันกี่ข้านที่ลงมาเลยนอนเตะ
คือกันกับน้องอัน
อืม
ขวบกว่าตอนนั้นเขียนให้กันสิล่ะเพิ่นเขียนเลขเจ็ดก็เลยแปด
อือ
เด้อพี่น้อง
แปดนอนเลขว่าเจ็ดแปดอีหลี
เจ็ดเจ็ดนี่ชัดเจนแปดนี่นอน
แม่น ก็คิดจังซี่ล่ะ
อืมสินอน
แปดกี่ข้าน แปดกี่ข้านแปดเลยนอนนอนกว้างไว้อยู่
นอนขวางไว้อยู่
เอาเพิ่นคือเขียนง่ายแท้หึ
พี่น้องเอ้ย เออนี่
นั่นล่ะแต่สิเขียนก็เฮ็ดจังซั่นล่ะ
เออบ่ยากเลยขีดเลยเลย
ตัว บักใหญ่
เบิ่งยามมัน
เพื่อมันออกล่าวตอนเย็นๆได้อพี่น้อง
อืม อืม
อันนี้เพิ่นเขียนให้นะ
ใส่แบบของเฮาอยู่ไสใส่ของเฮา
อืมเขียนเนี่ยอันนี้เอาเอาเขียนเขียนอีกเอาเอา
อันนี้เขียน
เอาเอา
อาจารย์เนาะ
ให้ น้องน้องคอปเตอร์เขียนให้
สิออกสิ มื้อแลงเพิ่นสิไปลาว
ไปเที่ยวลาวกันเนาะเนาะ
นี่เห็นบ่นี่อันที่ยาไฟเฮ็ดเห็นบ่นี่บ่เบิ่งเบิ่งเขียนให้ก่อน
สี่อีกตัวหนึ่งเขียนให้ตัวหนึ่งพี่น้อง
อืม อืมเขียนลายเขียน
สองตัวก็รวยได้
ลายกูแล้วเพิ่นสิเขียนได้
เบิ่ง
เฮ้ยนางเด้อยาเพิ่นเขียน เขียนเพิ่นสิเขียนจังได
เอาตัวใดชี้ก่อน ไอ้กะจีโง่มาหาเกาจีคือเก่า
อ
อืมื
มเพิ่นสี่เก้าสี่แต่ว่าเพิ่นเขียนให้เจ็ดแปดอ้าวอ้าวพอแล้ว อ่ะอ่ะโหไปหาตะเก้าสี่อ่ะ
แล้ว แล้วก็
อ้าวพี่น้อง
เสียแล้วก็เฮ็ดเสียอักษรไปหาเก่าสีคือเก่าเด้อพี่น้อง
เออ
อืมแปลกเนาะเด็กน้อย
ที่บ้านขายบ้านมีรถขายรถเพิ่นว่าเอ้า
บ่ทันได้พอขวบเลยนะเนาะ
ได้สองปีเดียนา
สองปีอะดิ
เออสองปีเนาะสองปี
นี่
อืม
แต่เผาบ่ทันได้
อืม
ปิด
ว่าคือหูเรื่องเลขว่ะ
ได้เป็นบางค่ำ
อืม เราเก่งนี่เราเขียนเขียนง่าย
ให้ยายเก็บให้ยาย เก็บให้ยาย
อื
แต่ก็ยังบ่ทันตามโค้ง
ม
ซื้อมาแล้วซื้อมาแล้วก็ว่าฝันดีสุคืนผู้ใดก็ฝันดีเบิดฝันนั่นซื้อลอตเตอรี่มาคืนแรก
สุดท้ายเด้อจ้ะ อืม
มาคืนแรกกันพากันไป ไปเอาอัน ว่าป่าไปน้ำกันสามคน
อ่าสรุป เพิ่นซื้อไว้ มีแต่เก้าสี่สี่เก้ามันว่าฝันดี
แมนซื้อซื้อมานั่น
น้องเขาตีทะเบียนรถเจ็ดหกเก้าสี่นะคะเฮา พ่อเพิ่นเขียนให้น้องเขาจิ้มเขียนให้จิ้มยามใดเพิ่นก็จิ้มแต่เก้าสี่นะคะเพิ่นจิ้มเก้าสี่แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเขียนให้เจ็ดแปดนะคะก็บ่รู้ว่าจะเป็นไทยหรือเป็นลาวงวดนั้นมื้อนั้นนนทิยามาถ่ายลงมันออกทั้ง บนทั้งล่างเก้าสี่กับเจ็ดหกนะคะสำหรับมื้อนี้เพิ่นเขียนให้เจ็ดแปดบ่รู้ว่าจะไปประเทศลาวบ่ให้ เอฟ ซี โชคดีโชคหมานกันแนวทางของน้องคอปเตอร์นะคะ
กินบ่ได้เด้อกาแฟ เอาก้อนน้ำแข็งให้มันจักก่อน เปิดก้อนน้ำแข็งมันเอาปากกามาให้เพิ่น
เพิ่นบ่ค่อยใส่รองเท้าเนาะ
น้องคอปเตอร์โค้งสุดท้ายนะพี่น้องเด้อ
บ่บ่ใส่ให้แล้วก็ถอดทิ่มใส่แล้วก็ถอดทิ่ม
เพิ่นจิ้มทะเบียนเจ็ดหกเก้าสี่
โอ้เพิ่นอยากได้น้ำแข็ง
ตัดออกมาเป็นเก้าสี่พี่น้อง
เอ้ยกินน้ำแข็งใส
น้องเพิ่นเขียนให้
ซุมื้อ
เพิ่นจิ้มเพิ่นจิ้มเก้าสี่แต่ว่าเจ็ดแปดเพิ่นเป็นคนเขียนนะพี่น้องเด้อ
เขียนตัวบักใหญ่เลยเนาะ
เจ็ดแปดเขียนตัวบักไงให้เลยแปดนอนคว้างเทะเลออยู่แปด
อือ
สลังตัวเพิ่นเขียนให้
นี่ล่ะเพิ่นเขียนเพิ่นสิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะเพิ่นสิเฮ็ดงอกๆมาจั่งซี้ล่ะบัดนี้เพิ่นก็สิขีด
อื ม
อืม
หางมา
เลขแปดนอนเลขเจ็ด
นี่ล่ะเป็นเจ็ด
ตั้ง
เลขเจ็ดตั้งเลขแปดขี้ข้านนี่วะ
<laughs>
ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อ
โอเคบ่โอเคบ่
เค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 
โอเคโอเคโอเคอืม
อืม
ทักเลยเนาะ
มีแต่เค
อ้าวขอบคุณหลายๆที่อามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อให้อาถึงรางวัลใหญ่นะคะ
ให้มันหมานคือเพิ่นว่าเนี่ย
ซื้อไว้มีแต่เก้าสี่กับสี่เก้าแม่นบ่
โอ้ถ้าออกเก้าสีสีหรือสีเก้านี่
แม่น
โอ้ยผ่าเจ็ดสีตรงเขาแล้วเนี่ย
แต่ว่าอันนี้
อืม
ผู้นี้ก็บ่ซื้อโดนแล้ว
จ้า
ก็ซื้อ
อืม
พากันลงทุนซื้อเลยบัดนี้ซื้อเบิดตัวบ่แม่นน้อย
อืม
บาดเนียนซื้อแล้วก็ว่าฝันดีอะไรมาเลี้ยงกันอยู่เดินนี่เต็มอยู่คนมา
อื
เอาอยู่
ม
เบิดบ้าน
นี่มีบ้านเลขที่บ่
บ่
เดินนี่
บ่
เอาบ่มีบ้านเลขที่คือขอไฟ